ถึงสักที นั่งรถจนลากจะงอกอยู่แล้ว นี่ถ้าโดนแดดนะ ฉันคงสังเคราะห์แสงได้แล้วอะ โอ้โห อย่างกับบ้านผีสิงในละครแน่ คุณหลวงเจ้าขา ฉันกลับมาแล้วเจ้าค่ะ ทางเดินเป็นมังกรซะด้วย เจ้าของเก่าต้องเป็นใครเนี่ย ท่านเจ้าพ่อ เออ หรือว่าท่านเจ้าคุณ นึกว่าตัวเองย้อนมาในอดีตซะอีก ฉันยังอยู่กับปัจจุบันใช่ไหมเนี่ย